ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับบรรยากาศแรงๆนี่นะครับแอดก็ได้มีโอกาสได้เดินทาง มาที่
นี่คือข้อมูลที่พบในอินเทอร์เน็ต
วัดปู่ ถมดินนะครับ ซึ่ง แอดก็ เข้ามากราบนมัสการนะครับหลวงปู่และก็จะขอตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่ สำหรับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งแอดบ่ได้เข้ามาเนาะครับเนาะบ่ค่อยได้ผ่านมาทางนี้นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสได้ผ่านมาก็เลยมาขอตัวเลขแนวทางที่สรุปโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับสำหรับปู่ถมดินนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นะครับ อ๋อ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ถมดินนำกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเบิ่ง นำกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตามมาเลยครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็อยู่พอดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หลวงปู่อยู่พอดี มา เข้าไปด้านในกันนะครับ มาหนาแรงนะครับใบไม้จะโล้นลงหลายแล้วนะครับ ฤดูใบไม้ผลินะครับ ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ทองใส
สิบสี่ครับผม
โอ้วันนี้สิบสี่
ครับผมก็เลย
อืม
ว่าจะมากราบนมัสการหลวงปู่แล้วก็จะขอตัวเลขแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าไก่ไหมครับ
อ่าเนี่ยแหละหลวงปู่ปู่ก็มั่นใจตัวนี้แหละนี่แหละ อันนี้บนนะ
อ๋อบน
อันนี้บน อันนี้ล่าง
ครับผม
แต่แต่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่กลับด้วยนะ
โอ้หลวงปู่ จัดไว้เลย
กลับตัวตัวนี้แหละ
เอาเจ็ดศูนย์นี่กลับพร้อมเลยมันบ่ครับ
อ่าแต่ตัวอื่นไม่ต้องกลับยิงตรงๆเลย
ครับผม
แล้วตัวนี้เขาตัดซื้อตัวไหนนะเนี่ย
เอาสามตัวนี้คือศูนย์สามเก้าบ่ครับ
ศูนย์สามเก้าศูนย์สามแปดตัดซื้อหน่อยการบนล่างนะ
ศูนย์สามเก้า ครับผม
เนี่ย อันนี้เลขอันนี้เลขบนนะแต่ว่าตัวนี้การบนล่างนะ
ครับผม
อืมเลขหลวงปู่ไม่ออกกลับนะ
โอ้บ่ต้องกลับเลยมั้งครับ
อ่ากลับกลับตัวตัวนี้แหละ
กลับเจ็ดศูนย์หางเดียว
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดไม่ถูกมาเอาเงินคืน
ครับผม
มาทองใส
โอ้ ปูมั่นใจถึงขั้นว่าคันบ่ออกให้มาเอาเงินคืนเลย
มาเอาเงินกับทองใสพารวยคืน
ว้า กับหลวงปู่แล้วครับ
อ๋อหลวงปู่จะไม่เป็นไรหรอกหลวงปู่ให้ก็ต้องถูกละ
ครับผม โอ
อย่าลืมทำบุญด้วยนะเนี่ยนะเนี่ยหมายเลขบัญชีหลวงปู่นะก่อนจะซื้อ
้ ครับผม
ถ้า
หมด
ถ้าเกิดใครทำบุญคนนั้นก็ถูกหวยละทองใส
ครับผม
อืม ถ้าเกิดใครทำบุญวันคนนั้นก็ถูกหวยคนคนไหนไม่ทำบุญก็คนนั้นก็ไม่ถูกหวยหรอก
อ๋อนี่ ครับผม
นี่เราบัญชีหลวงปู่นั่นเนี่ย นี่กสิกรนะ
ครับ
นี่หลวงปู่ไม่ออกกลับนะต้องใส่
เอาตรงเลยเนาะครับเนาะกลับตัวเดียวคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ครับ
เอาตรงๆเลยเนี่ย อ่าแต่ว่าเลขเลขสามตัวนี้ตัดเป็นเลขล่างด้วยนะเนี่ย
ครับผม
นะ
ตัดเป็นล่างด้วย
ตัดล่าง อืม
บ่ต้องกลับสามแปดเลยนะครับ
ตัดสองตัวนะ อืม
ศูนย์สามเก้า
เลขหลวงปู่เนี่ยเนี่ย
ศูนย์สามแปดครับ
งานเลขหลวงปู่ไม่ออกกลับถ้าตัวนี้ถ้าเป็นเป็นล่างอย่างเดียว
สองหกนี่ถ้าเป็นเป็นล่างอย่างเดียว
ห้ามมาขึ้นบน
อ๋อครับผม
อืมสองหกนะห้ามมาขึ้นบนถ้าเป็นเป็นล่างอย่างเดียว
ครับผม
อันนี้บนอันล่าง ก่อนจะซื้อ ทำบุญกับหลวงปู่ก่อนนะหลวงปู่ก็ทำกุฏิกุตังอะไรอยู่เนี่ยหมายเลขบัญชีหลวงปู่นะศูนย์เก้าสองสองสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับผม
อืม
โอ้เสียดายนะครับหลวงปู่ได้ได้หน่อยเจ้านะครับ ในงวดที่ผ่านมาเพราะว่าหลวงปู่ให้
ให้ให้ไปที่ว่า
สี่สามหกสี่หกสามนะครับ
อ่าให้ไป ห้า ห้าแปดหกแปด
ครับ
ห้าแปดหกแปดบน บางคนก็ถูกเยอะนะบางคนก็ ไม่มีบุญวาสนาก็มีไม่ชอบ
ครับผม
ไม่ชอบห้าแปดหกแปดไม่เอา อืม
บางบางเจ้าก็ไปตัดเลนเพิ่นก็ได้กันอยู่ที่สามหกนะครับ
อืม อ่า
เพราะว่าหลวงปู่ให้เป็นสามตัวนะครับ
แต่งวดนี้มั่นใจนะ ก่อนจะซื้อ จับสลากหรือก่อนจะซื้ออะไรก็ตามนะ ทำบุญก่อนนะ อืมมั่นใจเลขหลวงปู่ไม่ออกกลับ
ครับผม
ถ้าเกิดกลับก็กลับตัวนี้ละต้องใส่
กับเจ็ดศูนย์หางเดียวนะครับ
หากาเจ็ดเป็นสองอันเดียว
ส่วนตัวอื่นบ่ต้องกลับนะครับเอฟซีทุกท่านครับ
อ่าไม่ต้องกลับ
หลวงปู่มั่นใจนะครับ
บนล่าง แต่แต่สองหกนี่ล่างอย่างเดียวนะ ห้ามขึ้นบน
สองหกนี่บ่ต้องเอาขึ้นบนนะครับสองหกอยู่ล่างอย่างเดียว
อืมถ้าเป็นเป็นเป็นล่างล่างล่างอย่างเดียว
ครับผม
อืม พวกนี้จะลงล่างกันล่างก็ได้ ถ้าเกิดไม่ถูกมาเอาเงินคืนนะต้องใส่
โอ้ ครับผม
อ่าถ้าก่อนก่อนจะซื้อทำบุญก่อนนะถ้าเกิดใครไม่ทำบุญ <laughs> บุญวาสนาไม่สัมพันธ์กันนะ
ครับผม
อืม เอาแค่นี้เนาะทองใสเนาะ
ครับ
อ่าหลวงปู่จะไปกวาดตาดก่อน
ครับผมใบไม้ก็ล้วนหลายเนาะครับหลวงปู่
ถึงเวลากวาดตาดแล้ว หน้านี้หน้าใบไม้มันหล่นนะหลวงปู่กวาดตาดก่อนทำความสะอาดก่อน
หน้า หน้าใบไม้ผลิใบไม้หล่นนะครับ เอากับ
อืม
ขอกราบขอบพระคุณนะครับหลวงปู่หลายๆนะครับที่แบ่งปันแนวทางคือเก่าเนาะครับเนาะ
อ่าเลขหลวงปู่ไม่ออกกลับ อ่าเลขหลวงปู่ไม่ออกกลับให้ซื้อตรงๆเลยเนี่ยกลับจากเนี่ยแหละ
ครับผม
กลับจากศูนย์เจ็ด
กับเจ็ดศูนย์หางเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ
อ่า อืมแต่พวกนี้ไม่ออกกลับ
ครับผมส่วนอื่นนะครับบ่ต้องกลับเลยนะครับ
เนี่ยตัดซื้อ ถ้าสองหกนี้ถ้าเป็นเป็นล่างอย่างเดียวห้ามขึ้นบน
ครับผม
อืมถ้าเกิดไม่ถูกมาเอาเงินคืน ถ้าก่อนก่อนจะซื้อนี้ทำบุญกับหลวงปู่ก่อนเด้อทองใส
ครับผม
อ่าถ้าเกิดไม่ทำบุญนี้หลวงปู่ไม่รับรองนะบุญวาสนาไม่ตรงกัน เอาแค่นี้นะหลวงปู่จะไปทำงานก่อน
ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆ
อาสาธ
ครับหลวงปู่ครับสาธุ
ุ
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของหลวงปู่นะครับ งวดนี้นะครับสาศูนย์สามเก้าศูนย์สามแปดนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับ ซึ่งหลวงปู่นะครับเพิ่นก็เน้นอยู่ที่ศูนย์สามเก้า ศูนย์สามแปดนะครับ สองตัวเน้นอยู่ที่สามแปด นะครับล่างเน้นอยู่ที่สองหกนะครับสองหก ตัวรองก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ สองหกล่างอย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวกันก็คือห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ ก็กลับไปพร้อมนะครับแอดก็เลยกลับมาให้เลยก็ จะเบิ้งจะเป็นหลายตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่าแอดตัดให้พร้อมเนาะครับเนาะ สามแปดแอดก็ตัดให้แล้วเนาะครับเนาะ ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้าเนาะครับเนาะ เอาส่วนตัวกันนะครับกับพินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะครับ ตัวรองคือห้าหนึ่งแล้วครับสำหรับบนนะครับ ตัวรองคือห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนล่างนี่สองหก เน้นๆคือสองหกนะครับตัวกันก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ เอาพินิจพิจารณาเด้อครับเด้อที่ทุกท่านครับมักชอบก็ จัดนะครับขัดกระพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบแล้ว หยิบจับไปเลยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านะครับ ซึ่งหลวงปู่นะครับมาในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ้งนะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับการก่อสร้างของทางวัดนะครับ ครับซึ่งมาในมือนี้นะครับสร้างเพิ่นก็กำลังทำงานต่อช่วงนะครับ ซึ่งจะทำเป็นกุฏินะครับ รอบนี้นะครับหลวงปู่เพิ่นจะทำเป็นกุฏิรอบเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งก็สร้างกันหน่อยนะครับ เพิ่นก็กำลัง ทำการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ช่างมาน้อยนะครับ นะครับ เพิ่นจะทำเป็นกุฏิรอบเป็นกำแพงเลยนะครับ สร้างหน่อยก็เลยบ่ทันได้เลี้ยวง่ายเนาะครับเนาะแล้วก็ยังขาดจตุปัจจัยอีกอยู่นะครับ ขาดค่าสร้างเนาะครับเนาะ นี่ครับ กำลังเทรอบ นะครับเทแบบรอบไว้ นะครับเพื่อจะได้ ทำเป็นกุฏิ เป็นห้องเป็นช่องไว้นะครับ เป็นกุฏิรอบแทนกำแพงไปเลยนะครับ ครับช่างเพิ่นก็กำลังเร่งมือนะครับ จะเป็น กุฏิรอบแบบนี้เลยนะครับ กุฏิรอบ มาจนถึงกันถึงนี่เลยนะครับ เพื่อ มีพระภิกษุสงฆ์สัญจรผ่านมาก็จะได้มีที่พักพิงพำนักพักพิงเลยนะครับ หลวงปู่เพิ่นก็เลย สร้างกุฏิไว้หลาย นะครับ ปู่ก็จะทำการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ สร้างหน่อยสร้างมันก็กำลังเร่งมือนะครับแดดฮ้อนปานใดเพิ่นก็สู้นะครับสำหรับช่างนะครับ เอาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ สำหรับแนวทางนะครับเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งให้ชมเป็น อีกรอบนึงนะครับ จะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปู่ถมดินสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม แปด สาม แปด สอง หก บนเน้นที่สามแปด รองห้าหนึ่งนะครับห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง เน้นที่สามแปดรองห้าหนึ่งล่างเน้นที่สองหก ตัวรองคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเอาสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแก่ทางช่องนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม